สวัสดีครับพบกับเบิร์ดรถมือสองเกรด A อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนุ๊กคาร์อีกตามเคยนะครับผมวันนี้เบิร์ดเอา MU-X คัดเกรด A นะครับทั้งหมดสามคันมาให้สายพ่อบ้านใจกล้ารับชมกันอีกแล้วนะครับ อ่าอธิบายรายละเอียดแต่ละรุ่นก่อนนะครับสามคันนี้ผมบอกก่อนนะผมได้รีวิวผ่านช่องหลักไปแล้วรายละเอียดแต่ละรุ่นเลยครับลองย้อนไปดูได้นะวันนี้จะพามา รวมนะครับดูกันคร่าวๆให้เห็นชัดๆว่าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยครับความแตกต่างเขาเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากคันนี้เลยคันนี้เป็น MU-X ครับผมเครื่อง สามพัน คันนี้ โฟร์ wheel นะ โฟร์ wheel เอาไป แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบแปด ไมล์แสนหมื่นไมล์แสนหมื่นหนึ่งพันเท่านั้นปี สิบแปด ได้เครื่อง สามพัน สวยๆแบบนี้ไปขับเลยผมบอกก่อนนะครับคันนี้ระบบ โฟร์ wheel เป็นระบบแบบ part time นะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะขับสองหรือขับสี่นะครับอ่ามาชมตัวรถกันเลย อ่าหน้าสวยๆแบบนี้เลยครับผมกระจังหน้าเขี้ยวคมๆสองชั้นนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์โคมใสๆแบบนี้เลยครับมีไฟส่องสว่างกลางวันแล้วด้วยนะครับไฟตัดหมอกครับผมเป็นคิ้วโครเมียมนะกระจังหน้ารถเป็นสีเทาครับคนละสีกับตัวรถนะ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับสีบรอนซ์สวยๆแบบนี้เลยครับไม่มีร่องรอยนะแม็กสิบแปดนะครับยางปียี่สิบเอ็ดดอกแน่นๆนะใช้ยาวๆนะครับรถเราสวยทุกคันนะ โอเคดูด้านด้านใต้ครับ โอเคครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ โอเคครับมาพร้อมกระจกไฟเลี้ยวเป็นแบบโครเมียมนะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะ อ่าตัวนี้เป็นมือจับแบบโครเมียมแล้วครับเดี๋ยวเปิดแล้วนะผมไปฝั่งนู้นนะ โอเคครับภายในตัวนี้นะครับผมเป็นเบาะลายซิกแพคนะครับผมจะเป็นดีไซน์ของเขาอยู่แล้วตัวนี้เป็นเบาะสีเบจนะครับ เราจัดสปาชุดใหญ่ให้ทุกคันครับไม่ต้องห่วงนะครับผมเบาะจะ clean ๆแบบนี้เลยครับ มาพร้อมนี่คอนโซลดำๆเลยเห็นไหมฮะ นี่ MU-X ตัดลายมานิดหน่อยเนาะอ่าเปิดมาตัวนี้คู่มือครบๆเลย ปึ๊บ นี่คู่มือเห็นไหมฮะ คู่มือครบๆคู่มือโอ้โหคันนี้ครบจริงนะ บอกก่อนเลยคันนี้ อะไรที่เป็น อ่าของติดรถมาอยู่หมด นะครับคันนี้เครื่อง สามพัน กี่ม้าผมดูก่อนนะจำไม่ได้ ตายไม่บอกม้าอีกตายเลย เขินเลยอ่ะอันนี้เป็นรีโมทนะครับเล่นหน้าจอได้นะครับผมอ่ารีโมทเป็นอย่างนี้นะตอนนี้มีจอกลางนะ อ่านี่ครับจอกลางเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะตัวนี้เด็กเล็กเด็กใหญ่ดูได้หมดนะฮะ โอเค ครับบอกก่อนนะ โอเคเป็นไงบ้างครับจอกลางตรงนี้ครับผมอ่าเด็กเล็กเด็กใหญ่ดูได้หมดนะครับผม เป็นรถครอบครัวที่ราคาน่าใช้มากๆเลยนะครับผมในราคาที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สิบแปด ไมล์แสนต้นเองได้สภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ไปขับเลยนะครับ โอเคเพดานสวยๆเลยครับแอร์ทั้งหมดสามแถวเย็นทั่วอ่าเย็นทั่วถึงแน่นอนครับฉ่ำๆเลย โอเคครับมาที่ท้ายรถครับผมนี่ท้ายรถสวยๆเลยครับสังเกตนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยตัดกับคิ้วโครเมียมนะ สัญลักษณ์อีซูติดครบนะครับ สัญลักษณ์ Mu-X ติดครบนะครับ อ่าจะมีไฟเบรกตัวที่สามด้วยนะครับแล้วก็ตัวกันชนหลังเนี่ยจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะเป็นสีเทานะ อยากรู้รายละเอียดลึกๆตัวนี้นะครับชมคลิปหลักผมได้นะตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel นะเคยรีวิวไปแล้วนะ คลิปแรกๆเลยอ่าเบาะเป็นอย่างนี้เลยครับผม นะครับกว้างๆเลยครับนี่เวลาพับเบาะพับนี้ ปุ๊บไหนของพับตรงนู้นกันนะ เอา คู่นะฮะอ่าโอเคมันติดตรงนี้มาเลยแข็งนิดนึงนะ อ่าเป็นไงครับถ้าเราพับเบาะเรียบแบบนี้ครับผมบางคนอาจจะใช้งานแค่หนึ่งคนสองคนข้างหลังใช้ขนของได้กว้างๆเลยนะตัวนี้นะ อ่าปิดไปโอเคครับวันนี้ผ่านไปกับเครื่อง สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel นะครับคันนี้เก็บไว้ก่อนนะมาดูคันนี้ก่อน โอเคคันนี้เป็น Mu-X Iconic เครื่อง สามพัน ครับเอาไปเลยคันนี้เลขไมล์ที่ สามหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถสวยๆสภาพป้ายแดงแบบนี้ไปขับเลยอ่าดูท้ายสวยๆนะครับข้างหน้า นะครับท้ายกว้างๆเลยตัวนี้ โอเคครับท้ายประมาณนี้นะคันนี้ผมรีวิวลงช่องหลักไปแล้วนะโอเคแต่วันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ดูเห็นๆเลยนะครับผม อ่ามาดูหน้ารถกันบ้างเดี๋ยวค่อยดูข้างในรถคันนี้ ไงครับหน้ารถนี่ มามาเร็วมาเร็ว นี่สวยๆแบบนี้เลยครับหน้าเหมือนกับตัวนู้นเลยนะ คันนี้ย้ำอีกครั้งนะเป็นตัว เครื่อง สามพัน อ้าว ตายแล้วดูผิดโทษทีครับดูผิด คันนี้เป็นไอ หนึ่งจุดเก้า Iconic ขับเคลื่อนสองล้อราคาถูกกว่าตัวที่บอกไว้เมื่อกี้ สี่พัน คันนี้ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทขอประทานโทษทีนะครับผมไอ้คัน สามจุดศูนย์ ของสายขายไปแล้วนะครับมันนี้ตอนแรกผมมีสองคันนะมีสีขาวมุกสองคันเลยตอนแรกมี Iconic สามพัน กับ Iconic หนึ่งจุดเก้า โอเคขอโทษครับลืมลืมครับลืม ตายแล้วอันนี้เป็น Iconic นะครับปีสิบเก้า แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับใครที่ชอบเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับปีสิบแปดเอาไปเลยคันนี้เลขไมล์ก็ยังถือว่าไม่เยอะเหมือนกันนะครับอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน เท่านั้นเลขไมล์ ได้หน้าสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับอ่า คิ้วหน้าสวยๆมากเลย อ่าไปดูที่ล้อครับดูที่ล้อนะ ล้อตัวนี้เป็นล้อแม็กโรงงานนะครับจะไม่เหมือนกับคันนั้นนะคันนี้เป็นออกอ่าปัดเงา two-tone นะเป็นล้อแม็กสิบแปดเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลย อ่าซุ้มล้อป่องๆสวยๆโอเคครับดูด้านในรถกันบ้างนะ โอเค ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ลายซิกแพคเหมือนกัน แต่จะเป็นสีเบาะดำเดินด้ายขาวนะครับ ตัวนี้จะดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะครับ ได้รถครอบครัวคุ้มๆแบบนี้ไปใช้เลยเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ใครว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยไม่แรงนะครับ อย่า อย่านะครับ อย่าดูถูกนะฮะ หนึ่งจุดเก้า บอกเลยวิ่งวิ่งเลยคันนี้ นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า อ่า ดี ดี ไอ คันนี้ ปี สิบแปด เอาอีกแล้วจำแรงม้าไม่ได้ด้วย อ่าขอโทษทีครับ ดูคู่มือแล้วกันเนาะ คันนี้ไม่มีคู่มืออ่ะ อ่ะ นี่มีแค่กระเป๋าดำนะ โอเค อ่า ดูครับ ดูดูจอนิดนึงครับ คันนี้มีหน้าจอนะ อ่า มีกล้องมองถอยเรียบร้อยแล้ว แอร์ออโต้ครับ ฐานเกียร์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจโทรเบอร์ด้านล่างเลยครับ สอบถามเบอร์ได้ทุกคันเลยนะครับ รถเราคัดเกรด A มาแล้วนะ ทุกคันเลย โอเคครับ คันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีจอเช่นกันนะครับ เพดานสวยๆเลยครับ ไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดนะครับผม แอร์สามแถวเย็นทั่วถึงแน่นอนคันนี้เบาะหนังสีดำสภาพ เดิมโรงงานเลยสปาชุดใหญ่มาให้แล้วเหมือนกันนะครับ อ่า เมื่อกี้เราพาไปดูท้ายแล้วเนาะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งคันนี้นำเสนอเลยนะครับ เก็บไว้รีวิวคันสุดท้ายเลยนะ มาดูนะ แทะแทะแทะเป็นไงบ้างครับโอ้ยคันนี้บอกเลยนะครับ ย้ำรุ่นกันก่อน คันนี้เป็น สามจุดศูนย์ นะครับผม Elegant นะครับผมขับเคลื่อนสองล้อ คันนี้รถแค่สิบเดือนเท่านั้นปี ยี่สิบสอง ยังไม่ถึงปีเลยนะครับ เลขไมล์ สามหมื่น ต้นๆเท่านั้น คันนี้ออกห้าง หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาท ผมขายเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ สิบเดือนประหยัด สามแสน กว่านะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูนะ คันนี้สวยๆเลย โอเค ป้าเป็นไงครับ โอ้โห ไฟหน้า ไฟหน้าหลอดใสๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัว model change ล่าสุดแล้วนะครับ โคมใสๆ ตัวนี้เป็นโคมโปรเจคเตอร์ครับ หลอดข้างในเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผม มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะฮะ สังเกตดีไซน์นะ ดีไซน์ตรงคิ้วหน้าเขานะ นี่ สวยมากนะ อาจะมีเขี้ยวสองคมเหมือนกันนะครับ แต่ตัวตัวเนี้ยเขาจะเล็กลงจากตัวเก่านะ เซ็นเซอร์ข้างหน้าเต็มๆสองจุด นี่ แล้วก็ตรงมุมอยู่นะ เห็นไหมครับ มีตรงมุมด้วย อ่า เซ็นเซอร์ข้างหน้าถ้าเกิดว่ามีสี่จุดนะครับ เดี๋ยวมาดูล้อแม็กบ้าง อ่า มาดูกันแคบนิดนึงนะ อ่า โอเคครับ คันนี้จะได้ล้อแม็กแต่งเต็มๆไปเลยครับผม ทรงนี้ไม่ต้องซื้อแถมมาให้เลยนะครับ ติดรถมาต้องบอกก่อน อันนี้ได้ยาง all terrain เรียบร้อยแล้ว เป็นล้อแม็กสิบแปด นะครับ แม็กสิบแปด ดอกแน่นๆเลยตัวนี้ยางสวยๆเลย ยางปีอะไรนะ ขออนุญาตนะ ยางปียี่สิบเอ็ดนะ อ่าลายยางพร้อมลุยสวยมากๆตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยแม็กโอ้แค่แม็กก็เกือบแสนแล้วอ่ะแค่แม็กนะ อ่า รวมแม็กรวมยางก็เอาเรื่องอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูภายในนะ โอ้โห ภายในได้กลิ่นแห่งความใหม่แบบชัดเจนเลยนะฮะโอเคภายในสวยๆแบบนี้เลยเป็นสีน้ำตาลโทนสว่างแบบนี้เลยนะครับผมดูแลรักษา กันนิดนึงนะครับคันนี้ถ้าเลอะอะไรก็จะเลอะหน่อยนิดนึงนะครับ เบาะเดินด้ายขาวนะ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมแค่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้เป็นแมนนวลนะ โอเคมาดูพวงมาลัยครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม อ่า ครบครบนี่จอนี่อย่างใหญ่ไหมนี่เอามือแปะไปนี่ยังเต็มเต็มเต็มมือเลยเห็นไหม อ่านี่กระจกตัดแสงออโต้นะครับแดดส่องไม่ต้องกลัวฮะเขาตัดแสงให้แล้วตัวนี้ แอร์ออโต้นะครับตัวนี้ดีไซน์ใหม่สวยๆเลยเห็นไหมครับ ดูเรียบหรูอลังการนะฮะ หัวเกียร์โหเหมือนรถยุโรปเลยดูดิเห็นไหมดีไซน์มา ปึ๊บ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 นี่เป็นช่องนี้ดำเงาเงาเลยมีขนแมวเล็กน้อยตามการใช้งานเบรกมือไฟฟ้า เรียบร้อยแล้วมาพร้อมระบบ auto brake hold เห็นไหมครับ ได้กุญแจสวยๆแบบนี้ไปเลย อ่าอีซูซุอีซูซุนะ ตรงนี้ไว้เก็บของนะ ซ่อนตังเด็กได้นะช่องนี้นะ โอเค หน้ารถตัวนี้ อ่าตัวนี้ในที่เก็บของนะครับผม ตัวนี้เอ้ยตัวนี้มีแรงม้าบอกตอนนี้ร้อยเก้าสิบม้านะสามจุดศูนย์ ร้อยเก้าสิบม้าโอ้โห วิ่งวิ่งเลย โหกระเป๋าหนักเลยนี่ให้ดูคู่มือครบครบ คู่มือนะครับคันนี้อะไรที่ติดรถมานะครับป้ายแดงอยู่หมด นี่ครับคู่มองคู่มืออะไรครบเลยนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮันแน่มีน้ำบัตรเซลล์อยู่ด้วยนะครับผมใครสนใจป้ายแดงโทรเบอร์นี้เลยนะครับตึ๊ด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 อ่าโอเค โทษนะครับ เดี๋ยวบอกครบหมดเดี๋ยวรถผมขายไม่ได้เนาะ <laughs> เพราะมันสภาพป้ายแดงจริงคันนี้ อ่ะมาดูท้ายรถต่อเลย คันนี้นี่กว้างมากจริงนะ เห็นไหม นี่สบายเลย คันนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคันนี้ออกไปเนี่ยลูกค้าไม่ต้องไปเจิมแล้วนะฮะคราวนี้เจิมมาให้แล้วนะฮะ เห็นไหมครับ น่าเจิมมาให้เลยครับนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะอันนี้ต้องถามเจ้าของคันเดิมนิดนึง โอเคเดี๋ยวพับเบาะไปให้ครับ ดูด้านท้ายกันบ้างเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดไฟสักครู่นะครับอยากโชว์จริงๆไอ้ไฟ แอล อี ดี เนี่ยสวยจริง โอเคครับเป็นไงบ้างครับคันนี้บอกก่อนเลยไฟได้โคมใสๆแบบนี้ครับตอนกลางคืนนี่สวยมากเลยนะเป็นไฟ แอล อี ดี เห็นไหมครับ มีมิติของเขาด้วยนะนี่สามเส้นเล็กๆไล่จากใหญ่ไปเล็กนะ เห็นไหมครับ เหลือบมาข้างๆสุดไฟมีคำว่า Mu-X ตีตาอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับเลย เปิดไม่ได้วะ อ๋อ ลืมฝาไฟฟ้าของคันนั้นเล่นเปิดมืออ่ะอ๋อลืมไปนี่ใหม่ใหม่เกินอันเนี้ย นี่บ่ออย่างกว้างครับผม เป็นไง สำหรับพี่ท่านใดนะครับตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะยังไม่มีรถครอบครัวแบบนี้นะครับขนครอบครัวนะครับไปต่างจังหวัดได้เลยครับมามาหาเราหาเบิร์ดได้เลยนะครับที่สนุกคานะโทรเบอร์ด้านล่างนะ รถเราสวยทุกคัน <coughs> โอเค มาปิดคลิปหน้ารถดีกว่า สวยจริงนะสามคันนี้นะบอกผมบอกก่อนนะว่ารถทั้งสามคันนี้ยังว่างนะครับ สนใจจับจองมาได้นะแต่บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนสามคันสวยๆแบบนี้ นะครับ โอเคครับสำหรับที่ท่านใดที่ชมคลิปอยู่นะครับเบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าสนใจ ทั้งสามคันนี้คันไหนก็แล้วแต่นะครับผมอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์เนี่ยนัดเซ็นนะครับถึงบ้านเลยครับอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้ไม่สะดวกมารับเรามีบริการเอารถคันนี้ขึ้นรถสไลด์ไปจอดให้หน้าบ้านก็ได้เลยนะครับแต่ถ้าต้องการมาดูตัวจริง เต็นท์ผมอยู่ตรงสนุกคาครับผมตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะอยู่ติดถนนใหญ่ร่มเกล้าเลยไหนลองแพนกล้องมาทางนู้นซิว่าเราติดถนนใหญ่จริงไหม อ่าเป็นไงครับ ถนนใหญ่จริงนะตัวนี้นะ อ่า เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับเบิร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับรถ Mu-X นะครับทั้งสามคันนี้หวังว่าพี่ท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ โทรได้เลยนะสวัสดีครับ